สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าคือเก่าจ้าแต่ว่าเป็นป่ายูคา มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดขมจ้า โอ้ยยาเพิ่นเห็นเห็ดแล้วไปติดตามรุ่นติดตามเชียร์กันจ้าว่ามื้อนี้จันสุดาจะได้ไปเห็ดบ่จ้า ตายดอกเห็ดน่ะ
ดอกอีจี้นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้
แต่ปลาทางพี่
ย เอาใจอ่ะ
อันนี้ค่ะ
โอ้ยสันนี่เนื้อ
ว้า ดอกเห็ดไหม ไปจ้า พอแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ยดอกเห็ดไหม แต่สมัยตะกี้นะมีแต่ดอกบักไง มันสมัยนี้ อย่างก็หายากแล้วนะจ๊ะ นี่เนาะ ปาดขากัน ปาดขา ก่อน อ่ะเด็ดแล้วเนาะจ้ะ ต่อจ้า พอแล้วจ้ะ <laughs> โอ้พอห่างๆจ้ะพี่น้อง ห่างๆจังพอดอกนึง นี่ ดอกงามๆเลยจ้า นี่นะ ปาดขาจ้ะ เดี๋ยวน้องเราเห็นดอกหนึ่งอยู่ทางนี้เลยจ้ะพี่น้อง โอ้โหดี จ้ะ อืม ดอกหนึ่งอยู่พุ่นจ้ะ เห็ดปลาอยู่ค้ากับสีหกในจากหน่อยด้วยจ้ะ อืมเห็นบ่อันนี้ดอก ดอกสุดสุด แต่พี่น้อง ฝนกระตก แต่สิท้ายให้พี่น้องเขาเบิ่งได้ซ้ำใดนะจ้าหาฝนตกแห้งก็สิได้ ปิดโทรศัพท์หนี เพราะว่าจันเอาโทรศัพท์ถ่ายด้วยจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนี่ด้วยล่ะ นี่จ้ะ กับ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง นี่อีกบ่จ้า โอ้เห็ดตายเบี้ย แต่ว่าคือจังเห็ดอัน เห็ดอีหยังก่อน คือจังเห็ดขี้กระเดียนนี่แหละ แต่ว่า ขาตันพี่น้อง อย่าเสียงเด้อจ้ะพอแล้วจ้า นี่พี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง คอยหาไปจ้ะ หาเร็วกว่า บ่อนี่ดอกจ้ะ นี่ พี่น้องปาดขากัน คอยเก็บคอยเล็มไปแล้วนะจ้าพี่น้อง สิไปได้ตุ่มอยู่บ่ <laughs> ผสมมาไก่แล้วจ้ะ พิกัด ทางบ้านภาสนาดีเด้อจ้าพี่น้อง เด็กน้อยเพิ่นพามา นี่จ้ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้า หมูเพิ่นไปใส่หมดแล้วพุจ้า ไปต่อมันหมานจ้า <laughs> เดี๋ยวตาเพิ่นได้จังไดบ่จ้ะ นี่ อืม นี่นะ ตัดขาก่อน ดอกงามปะจ้ะ ต่อจ้า นี่เนาะ มีงูจ้ะมีดอกเดียว อืมดอกค่ะ คนเต็มป่าคือเราละจ้ะพี่น้อง นี่เด้อ นี่เห็นพี่อีกสองดอก นี่จ้ะ ตายตายตาย อ่ะ นี่ นี่จ้ะ เรียกสีเวียอยู่ป่าหกนี่แหละจ้ะพี่น้อง ไปกันเนาะ นี่จ้ะ ตัดขาพี่น้อง คนเต็มป่าคือเก่า ไปใส่คนก็เต็มป่านะจ๊ะ มีแต่ดอกงามๆสีสวยมาก พี่น้อง งามเถอะวะ จึงที่บ่หัก มีปาดเนาะ อืม นี่จ้ะ อืมดอกงามเถอะวะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง ต่อจ้า อืมพี่น้อง ดอกหน่อย ดอกงามงามเนาะ ขายาวๆจ้ะ ต่อจ้า ดอกมีแต่ดอกงามๆจ้ะแต่ว่าหัน บ่ตก นี่เป็นดอกเมืองขา ขาใหญ่จังจ้ะ ตัดขาด้วย อื มันมันจ้าพี่น้อง เกิดก็ไปเกิดอยู่ในฮูกนี่ <laughs> เอายากเลยจ้ะ ไป อีกดอกหนึ่งจ้ะ กี่หนึ่งว่ามันดอก นี่เลยพี่น้อง มันจ้า ดอกตะมุตะมินี่ ตะมุตะมิดีขึ้นอย่างนี้อ่ะ นี่จ้ะ นี่อีกดอก นี่พี่น้องมันจะเกิดอีกอยู่เลยจ้ะ เห็นบ่ เสียน้อยๆฝนก็ยังตกยังมีฝน อยู่ขนาดจะเกิดอีกอยู่ มีอีกบ่ ต่อจ้าพี่น้องนี่เนาะ นี่
นี่ละเนาะมันเขาสิย่างลบไปลบมาเขาก็ได้อยู่นี่ละ
นี่จ้ะ งามเลย จ้า พี่น้องพี่น้องจ้า พี่น้องสักมาพ่อเป็นโม่เลยจ้ะ นี่นี่ นี่นี่ หมูกระเอิญพี่น้องพี่จ้ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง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  พี่น้อง เก็บจ้าเก็บเก็บเก็บ เก็บบันนี้จ้า นี่ เก็บตั้งตัดขาเทเดียวเนาะจ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่พี่น้อง ยุงกระหลายหลายจ้ะ ใส่อันนี้คนไม่เหยียบไว้ตั้งแต่มันน้อยๆอยู่จ้ะ นี่ ให้คนเหยียบ ว่าแม่นสิบได้ต้มแล้วพี่น้อง <laughs> จ้ะ ฝนกระตก ฝนกระตกกระตก เฮ้ย เก็บมวนนะจ้ะพี่น้อง เนี่ย ดอกหลุดดอกขาดมาเลย กำลังดอกงามๆเลยจ้ะ นี่ กำลังดอกงามๆเลย ย่านเหยียบกับพ้องกัน อู้ตายตาย อืม อืม นี่งามๆเลยจ้ะ <laughs> เก็บยากเนี่ยจักน้อยจ้ะพี่น้องอยู่ไต่ใหม่เนาะ ไม่ได้เอาใหม่ออกให้ก่อน เปล่าน้ำมูมูสิลงบ้านเดี๋ยว เจ้าของ หากระเพาะเฮ็ดพี่น้องจ้ะ อืม งามๆเลยจ้า อีกจ้ะพี่น้อง งามเลย มีอีกบ่เนาะจ้ะ โอ้พี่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  พี่จ้ะพี่น้อง โอ้ดอกรุดเมิด <laughs> ดอกรุดดอกรุด นี่จ้ะ ขากับดอกรุดออกจากกัน เขี่ยแห้ง นี่จ้ะ อ่ะ ปาดขาจ้ะพี่น้อง สองกล่อง ขออนุญาตตั้งกล้องปาดขาจะบืดนะจ้ะ ขาม้วนๆนะจ้าพี่น้อง อืมเห็นปะจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ อืม คัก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  ปอดจังสี่ไปเรื่อยๆก็สิดีจ้ะแต่ว่าเบิ่งสถานการณ์ป่าแล้วหมู่ก็บ่พอ สงสัยสิบ่ดกปานใดละจ้ะ อืม พี่น้องมีแต่ดอกงามๆ เฮาบ่เอาขาไปบ้านเนาะจ้ะเฮาปาดเป็นเสื้อไว้นี่เนาะ เฮาปีหน้าปีไหนเฮาก็สิได้มาเก็บใหม่จ้ะ อืม <laughs> จ้ะพี่น้อง โอ้ยมีแต่ดอกงามๆนี่จ้ะ ปะทูปะทู โอ้ ลืมถ่ายอันรูปไว้เนาะ อืมนี่จ้ะ เมื่อกี้ยาแล้วห้องเอิญจ้ะ ก็เลยบอกเราก่อน <laughs> ว่าพ่อเห็ด อืม อืมนี่จ้ะ นานๆจ้าพี่น้อง อืม แต่ดอกงามๆเลยจ้ะ ตัดขาฟินๆเลยค่ะ จ้ะพี่น้อง ถึง ถึงตัดถึงฮือ ต่อจ้าพี่น้อง ต่อต่อต่อ ปัดขาเห็ด ฟินๆเลย นี่นี่จ้า ไปจ้าไปต่อจ้าพี่น้องสรุปผลงานจ้าพี่น้อง
แบบนี้อัน
มื้อนี้สิพากันลงภูแล้วจ้า พากันในภูละต้มน้อยนี่ละจ้ามากันหลายคนคนอยู่ทั้งป่าก็หลายผู้ใดมักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จันในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้
จะไทยหน้าได้จ้า
พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย